สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันหยุดนะคะ หลายๆท่านคงจะได้หยุดในวันนี้ หลายๆคนอาจจะได้หยุดในวันนี้นะคะ เช้านี้เราก็จะมา update ความรู้สึกนึกคิด แล้วก็สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณเหมือนเดิม อย่างที่เราบอกว่าเราจะมา update ความรู้สึกนึกคิด แล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณในทุกๆวันนะคะ ให้นึกถึงคนที่คุณคิดถึงคนที่อยู่ในใจ แล้วก็ถามเขาว่าเขารู้สึกนึกคิดแล้วอยากบอกอะไรกับคุณ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถามผ่านไพ่กัน เพราะว่าจะให้ถามตรงๆก็อาจจะไม่กล้าเนาะ เป็นการเล่นสนุกๆนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะ เรามาดูกันว่าคำตอบของเขาในวันนี้จะเป็นยังไง เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้กำลังใจกัน อุ้ยลิ้นพันแต่เช้า โอเค เรามาดูเลย เขาอยากพูดอะไรคะ If I follow you I could lose everything อุ๊ยอะไรกัน เขาอาจจะสูญเสียอะไรไปหมดทุกอย่างถ้าเขาวิ่งตามคุณ Time to ground yourself ประมาณว่า time คุณควรจะไป relax grounding วิธี grounding ก็คือคุณต้องไปแบบไป relax อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่ากับเขากับน้ำทะเลกับอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่กับความสงบ light ความสว่าง ความสว่าง They are waiting for you พวกเขากำลังรอคุณอยู่นะ พวกเขาคือใครไม่รู้ You make me want to do bad thing คุณทำให้เขาอยากทำอะไรที่มัน bad bad อะ มัน bad bad โอเค ขออีกห้า อยากพูดอะไรอีกคะ I feel the same way เขาก็รู้สึกเหมือนคุณนั่นแหละ คุณรู้สึกยังไงอะ <laughs> เขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ I have so much desire for you โอ้เขามีอะไรที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเยอะแยะมากมายเลยอะ Your family won't like me เขาบอกว่าครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบเขานะ คงจะไม่ชอบเขาอะไรประมาณอย่างนี้นะ I want a fresh start with you. โอ้เขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อีกหนึ่งค่ะ อะไร I never imagined so much perfection. เขาไม่เคยจะแบบ imagine เขาไม่เคยที่จะคิดจินตนาการอะไรไปเยอะแยะมากมาย เอามีอะไรอีกขอเปิดอีกสัก5แล้วกันค่ะ มีอะไรอีกคะ Think before you act ให้คิดก่อนทำ I want to start my family with you. โอ้ เหมือนกันเลย เขาอยากเริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับคุณอะ คิดไปไกลนะเนี่ย อยากมีชีวิตครอบครัวเลยนะเนี่ย I miss you. Do you? เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาไหม I left because you told me to. เขาเดินจากมาเพราะว่าคุณบอกให้เขาทำ เหมือนจะมีประเด็นเล็กๆ อารมณ์งอนๆ Let me hold you. ให้เขามีคุณได้ไหม ดูแล้วท่าทางจะแบบมีประเด็นกันเล็กๆเนาะ ประเด็นงอนๆกัน <laughs> ถ้างอนกันก็ปรับความเข้าใจกันดีกว่าเนาะ โอเค อันนี้คือข้อความแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่ update กันในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันแค่นี้ก่อน แล้วก็มาเจอกันใหม่ update ความรู้สึกของเขาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ